เดี๋ยวนี้นะฮะเรามาดูอุปกรณ์เสริมของงานวิดีโอกันนะสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้นเข้ามาทำวิดีโอ เอาเฉพาะอุปกรณ์เสริมที่จะทำให้งานวิดีโอของคุณสมบูรณ์แบบขึ้น และแต่ละอย่างมันจะมีอะไรบ้าง อันนี้ลองมาดูแต่ละอย่าง อันแรกเลยที่ผมมองว่าน่าจะมีนะครับผมก็คือขาตั้งกล้องนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น Talking Head ตั้งถ่ายตัวเอง หรือว่าตั้งสาย Time Lapse ขาตั้งกล้องเป็นอุปกรณ์ที่ must have หนึ่งอัน รวมไปถึงพวกหมวกไม้เซลฟี่สำหรับสาย vlog หรืออะไรก็ตามแต่จะถูกจะแพงแต่ขอให้มีไว้ก่อน หนึ่ง อย่างเลยนะ สอง ไมค์ขึ้นชื่อว่าวิดีโอมันคือภาพและเสียงดังนั้นอุปกรณ์ไมค์ไม่ว่าจะเป็นไมค์ประเภทอย่าง wireless เอ่ยไมค์แบบหัวกล้อง shotgun เอ่ยหรือว่าเป็นไมค์แบบเอาไว้ลงเสียง voice over จะเป็นแบบไหนก็ตาม แต่ไมค์เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่ must have เช่นเดียวกันนะครับผมยกเว้นว่าคนนั้นจะถ่ายแค่ซีนแล้วก็ไม่ต้องลงเสียงอะไรเลยนะอันดับสาม gimbal นะครับนั่นคือหรือไม้กันสั่นนั่นเองวิดีโอมันเป็นเรื่องของภาพเคลื่อนไหว ดังนั้นยังไงผมก็คิดว่าไม้กันสั่นเป็นหนึ่งอุปกรณ์ must have จะขนาดไซส์เล็กไซส์ใหญ่ว่ากันไป ต่อมาก็คือ เอ็น ดี filter นั่นเองนะครับ ถ้าคุณเป็นสาย serious นะครับ ต้องการคุณภาพของงานจริง เอ็น ดี filter จริงๆสำคัญมาก แต่อย่างที่บอกว่าก็ถ้าคนทำ vlog ทำรายการทำจิปาถะท่องเที่ยวแน่นอนว่ามันอาจจะไม่ได้ใช้ตลอดเวลา แต่ก็ถือว่ายังไงก็สำหรับว่าในงานวิดีโอก็เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่สำคัญมากๆนะครับ อันต่อมาคือเรื่องของไฟนั่นเองก็คือไฟเนี่ยมีหลายแบบไฟเพื่อให้ความสว่าง รวมไปถึงที่จะทำให้ create scene ได้สวยๆนะครับ ถ้าเริ่มต้นอย่างที่บอกว่าเราอาจจะมีแค่ไฟดวงเล็กๆ หรือพวก power tube เล็กๆนะครับเอาไว้ส่องให้ความสว่างก่อน พอเริ่มถ่ายมากขึ้นเก่งขึ้นก็อาจจะขยายเป็นกองไฟที่มันใหญ่มากขึ้น แล้วค่อยขยายต่อไปเรื่อยๆนะ ต่อมาคือเรื่องของแบตหรือ Memory Card ที่จะเสริมขึ้นมา อันนี้ผมมองว่ามันมันก็เป็นเรื่องสำคัญยิ่งสำหรับสาย Travel นะครับ เริ่มแรกเราอาจจะใช้แค่อันเดียวนะ แต่พอเรามากขึ้น เราอาจจะต้องมีพวกแบตเสริมขึ้นมานะครับ เวลาเราถ่ายวันหนึ่งเนี่ยมันไม่พอหรอกก้อนหนึ่งนะ รวมถึงความจุด้วย ข้อ เจ็ด ต่อมา power bank เป็นอุปกรณ์ basic แต่ว่าเดี๋ยวนี้กล้องหลาย ๆ ตัวสามารถที่จะถ่ายไปแล้วเสียบ power bank ต่อเข้าไปได้นะครับ เวลาเราตั้ง time lapse เอยก็ตาม หรือว่าเวลาต้องการชาร์จเสริมเวลาออกไปเดินทาง travel นะ ข้อต่อมาอันที่ แปด ก็คือกระเป๋ากล้อง พอเราเริ่มมีอุปกรณ์มากขึ้นนะครับ กระเป๋ากล้องที่ดีๆ ที่มัน safety อุปกรณ์ของเรานี่จำเป็นมาก เราก็ต้องเหมาะกับสายเดินทาง หรือว่าสายขนต้องการ hard case soft case หรือว่าเป็นกระเป๋าใบเล็กนะครับ ก็ต้องเลือกให้มันเหมาะสมกับการใช้งานเนาะ อันต่อมาเป็นเรื่องของ reflect นั่นเองนะครับ อันนี้เราจะเริ่มที่ถ้ามีเริ่มมีผู้ช่วยหรือเริ่มเริ่มถ่ายมงถ่ายแบบเริ่มอะไรละ reflect เนี่ยมันสามารถจะใช้ประโยชน์ได้เยอะแยะมากมายนะครับ แนะนำว่าไปย้อนดูคอนเทนต์ผมเลยมันจะมีhack การใช้ reflect สิบ กว่ารูปแบบที่เป็นประโยชน์คุณจะ get ภาพมากขึ้นนะ อีกอันต่อมาเราเรียกว่าอุปกรณ์ rig นะครับแน่นอนว่าพอกล้องเราเนี่ยเริ่มที่จะขยายอุปกรณ์ต่างๆ และสิ่งหนึ่งที่จะเริ่มต่อยอดก็คือ rig ที่มาประกอบกับกล้องต่ออุปกรณ์เสริมต่างๆ ได้มากมายนะครับหลังจากข้อ สิบ ขึ้นไปเนี่ยผมจะเริ่มใช้คำว่ามันไม่มือใหม่แล้ว เพราะว่าคุณเริ่มมี rig ที่จะประกอบเพื่อต่ออุปกรณ์ต่างๆ เข้าไปที่มันโตมากขึ้น ข้อ สิบเอ็ด แน่นอนพอเริ่มเข้าถึงงาน production มันมีอันนึงที่เราเรียกว่าพวก grey card ใช้ในการวัดพวกค่า white balance หรือว่าในพวกแสงสีต่างๆนะครับงานที่ซีเรียสมากขึ้น อุปกรณ์นี้ก็จะเป็นหนึ่งอย่างที่นิยมหรือใช้กันนะครับผม อันต่อมาอันนี้นี่ผมบอกเลยว่าเรียกว่าทุกที่แทบจะมีนะสำหรับในงานสายมืออาชีพก็คือพวกจอมอนิเตอร์ต่างๆนะครับเพื่อสำหรับไว้ record เอาไว้ดูกราฟต่างๆ ในการดูค่าพวก vectorscope color false หรือต่างๆ ดู LUT ดูอะไรนะครับรวมไปถึงการเช็ค scene ภาพอะไรเงี้ยของเล็กๆเนี่ยจะใช้เป็นมอนิเตอร์พ่วงกับนะครับผมดังนั้นจอมอนิเตอร์นี่สำคัญมากๆสำหรับงานที่เริ่มซีเรียสมากขึ้นนะ มีจอมอนิเตอร์ก็มีอย่างนึงที่เราเรียกว่า เอช ดี เอ็ม ไอ Wireless นะครับเป็นอุปกรณ์สำหรับส่งภาพจากกล้องไปในจอมอนิเตอร์ผู้กำกับ ไปที่อุปกรณ์ไลฟ์ไปที่อุปกรณ์อื่นๆนะครับเป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่เรียกว่าในทุกๆงานส่วนมากก็จะมีนะครับผม อย่างที่บอกพอเราเริ่มจริงจังอุปกรณ์ที่เริ่มสำคัญมากขึ้นกว่าเดิมก็คือพวกแบตเตอรี่ dummy หรือว่าพวกแบต V mount หรือแบตเตอรี่เสริมอย่างอื่น พองานที่เริ่มจริงจังมากขึ้น งานที่ต้องตั้งยาวๆหรืออะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นประกอบมอนิเตอร์ประกอบ wireless ประกอบกล้องประกอบอะไรเนี่ยเราจะมาใช้พลังงานจากไอ้แบตเตอรี่ V mount ตรงนี้แหละ เพื่อส่งกำลังไฟให้กับทุกสิ่งทุกอย่าง และมันสามารถที่จะอยู่ไปได้แบบบางทีครึ่งวันหรือจนจบกองโดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ อันต่อมาอันนี้ก็เป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่เราใช้กันเยอะพอสมควรนะฮะยิ่งยุคหลังๆเนี่ยก็คือพวก slider นะ slider เนี่ยสำหรับเป็นการสร้าง movement เวลาเราถ่าย product หรือว่าถ่ายอะไรเนี่ยค่อนข้างจะจำเป็นมากในการใช้พวกอุปกรณ์ slider ในการสร้าง movement แบบเคลื่อนที่นะครับอันนี้เราก็ผมเคยทำคลิปไว้บ่อยๆแล้วเกี่ยวกับอุปกรณ์ slider นะลองย้อนกลับไปดูได้ อีกอันหนึ่งงานไลฟ์กล่อง Capture Box นะครับหรือว่ากล่อง Capture Card นะครับก็คือเพื่อที่เราจะทำงานไลฟ์เวลาเราต้องการภาพจากกล้อง เอส แอล อาร์ เราหรือว่ากล้อง mirrorless เราเนี่ยแหละ ลงไปที่บันทึกลงไปที่คอมพิวเตอร์หรืออะไรก็ตามแต่นะครับเพื่อ recording หรือว่าเพื่อส่งต่อไลฟ์กล่องแปลงตรงนี้ก็ถือว่าเป็นงานสำคัญสำหรับงานไลฟ์ ต่อเนื่องกันเลยนะครับ อีกอันหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ ก็คือเรื่องของ switcher ว่าเราต้องการ record กล้องหลาย ๆ ตัวพร้อม ๆ กันนะครับ เราต้องการสวิตช์ภาพไปมานะครับ เวลาทำถ่ายทอดสดทำงานอีเวนต์หรืออะไรก็ตาม switcher เป็นหนึ่งในอุปกรณ์ที่มีตั้งแต่ขนาดใหญ่จนไปถึงเดี๋ยวนี้ก็เป็น switcher ขนาดเล็ก ๆ ที่ผมเคยรีวิวไว้อย่างพวก YOLO อะไรอย่างเงี้ยนะ พวกนี้มันเป็นทั้ง capture เป็นทั้ง switcher เป็นอุปกรณ์ที่ portable มากนะครับสำหรับสายงาน production ต่อมานะครับเป็นอุปกรณ์ที่ก็ยังเห็นกันอยู่มีบ้างนะครับยังงานมืออาชีพใหญ่ๆกองใหญ่เราเห็นตลอดเลยก็คือพวก jib crane นะครับแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเขาจะมีผลิตที่เคลื่อนที่ง่ายพกพาง่ายมากขึ้นนะครับให้อารมณ์ซีนภาพจากแนวดิ่งล่างขึ้นบนบนลงล่างขึ้นแนวสูงนั่นเองนะครับให้มันนิ่งๆนะครับเป็นหนึ่งอุปกรณ์ที่มันอาจจะเริ่มที่จะต้องกองแบบใหญ่นิดนึงและหรือพวกโพสที่แบบมีความเฉพาะเจาะจงในการถ่ายซีนนะครับเราอาจจะเริ่มไปใช้พวกนี้นะครับ อันต่อมาข้อ สิบเก้า คือเป็นพวกอุปกรณ์ Recorder ทั้งหลายแหล่นะครับ งานพวกกองหนังกองละครกองหนังสั้น หรือว่าแม้แต่กองไลฟ์งานอีเวนต์อุปกรณ์บันทึกเสียงนั่นเองนะครับที่แยกออกจากตัวกล้องนะครับผมแล้วก็หลาย ๆ อุปกรณ์ก็จะมีมิกเซอร์การเอาไมค์ต่างๆ รวมเข้ามาในอุปกรณ์บันทึกเสียงตัวนี้นะครับคุณภาพในการบันทึกเสียงจะค่อนข้างสูงนะครับมากกว่าการ record ผ่านตัวกล้องนะครับพวก recorder นี้มันจะเป็นเหมือนอุปกรณ์บันทึกเสียงชั้นดี ข้อสุดท้ายเหมือนไม่มีอะไร แต่ว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นนะฮะแล้วก็มีกันเยอะก็คือเรื่องของหูฟังนั่นเองนะเวลาเราเช็คเสียงภาพเช็คอะไรต่างๆ หูฟังที่เชื่อถือได้ในการฟังบันทึก record นี่ก็สำคัญนะครับผมโดยรวมถามว่าคอนเทนต์นี้ทำมาเพื่ออะไรจริงๆแล้วอาจจะเป็นหนึ่งอย่างที่จะทำให้คนมือใหม่หลายๆคนเริ่มรู้จักว่าอุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรแล้วมันไว้ใช้ประโยชน์อะไรนะฮะซึ่งจริงๆอุปกรณ์ในงาน Video มันจะมีแตกย่อย detail ไปกว่านี้เราไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับรูปแบบงานนะครับสำคัญก็คือเราทำงานอะไรและอะไรที่จะมาตอบโจทย์ในงานที่เราต้องใช้อันนี้สำหรับมือใหม่หลายๆคนที่เพิ่งเริ่มอาจจะลองดูว่าเออไออุปกรณ์แต่ละอย่างเนี่ยมันมีหน้าที่ทำอะไรนะแล้วเราก็ลองไปศึกษาเจาะลึกในแต่ละอย่างเพิ่มเติมว่ามันจะมาพัฒนางานของเราหรือช่วยในงานเราได้จริงๆไหมนะครับผมเหมือนเดิมขอบคุณครับสปอนเซอร์นะครับ Big Camera Digital เอส ที เอ็ม นะครับที่สนับสนุนเรามานะครับเราไว้เจอกัน
และตอนนี้ Misterbeam มีคอร์สออนไลน์สำหรับงานถ่ายและตัดต่อโดยเฉพาะทำให้คุณได้เรียนรู้เรื่องพวกนี้ไปอย่างจริงจัง บอกเลยผมอัปเดตคอร์สทันสมัยตลอดเวลาเรียนได้ตลอดชีพ และเราจะมีคอร์สใหม่ๆเพิ่มเติมเข้ามาเรื่อยๆ สามารถดูตามลิงก์ข้างบนได้เลย